ศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนบ้านย่านตาขาว จัดประสบการณ์การเรียนรู้ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยใช้นวัตกรรม Marching ความดี
ความดีพร้อม
หรือความดีสากล
Marching ความดีพร้อม
5 ประการ
3 4
อันได้แก่ ความสะอาด เป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวล การตรงต่อเวลา และสมาธิ ให้กับนักเรียนปฐมวัย ความสะอาดคือ ความสะอาดทางกาย เช่น การแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ข้าวของ เครื่องใช้ ห้องเรียน สถานที่สะอาด เป็นระเบียบคือ การเข้าแถว การจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ ความสุภาพคือ การพูดจาและการปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆอย่างรู้ค่า การตรงต่อเวลาคือ การรู้จักเห็นคุณค่าของเวลา เช่น การมาโรงเรียน การส่งงานตามกำหนด สมาธิ คือ การรู้ว่าตนกำลังทำสิ่งใด และทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ โดยฝึกฝนคุณลักษณะเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน จนเป็นนิสัยตามหลักความดีสากล 5 ประการ การเล่นของเล่น เด็กจะต้องปฏิบัติและท่องให้ขึ้นใจว่า เมื่อเล่นแล้ว หนูต้องเก็บให้เรียบร้อยกว่าเดิม เป็นการฝึกฝน การเห็นคุณค่าของเล่นของใช้ ต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ทิ้งขว้าง ปฏิบัติต่อสิ่งของอย่างทนุถนอม ทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม การรับประทานอาหาร เด็กได้รับการฝึกให้พิจารณาถึงอาหาร คุณค่าและที่มาก่อนจะรับประทาน และรับประทานอย่างรู้ค่า ไม่ทิ้งขว้าง รับประทานเสร็จ จัดเก็บภาชนะ และทำความสะอาดโต๊ะอาหาร และพื้นให้เรียบร้อย การใช้ทรัพยากรน้ำและไฟ เด็กจะได้รับการฝึกฝนให้มีภาชนะสำหรับตนเอง เช่น ขวดน้ำดื่มเป็นของตนเอง มีแก้วน้ำสำหรับการแปรงฟัน โดยน้ำ1แก้วต่อการแปรงฟัน1ครั้ง ปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ใช้ ใช้กระดาษทั้งสองหน้า เด็กทุกคนจะมีที่ใส่อุปกรณ์ของตนเอง เพื่อจะได้รู้จักการดูแลอุปกรณ์ของใช้ของตนเอง การเข้าห้องน้ำห้องส้วม เด็กจะได้รับการฝึกฝนให้พึงรักษาความสะอาด ราดน้ำให้เรียบร้อยทุกครั้ง โดยตระหนักว่านี่คือของใช้ที่เป็นส่วนรวม การจัดกิจกรรมต่างๆ เริ่มต้นที่ครูและลงสู่เด็ก โดยที่ครูต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบอย่างกับผู้เรียน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ มีข้าวของเครื่องใช้อย่างเพียงพอและเหมาะสม และตระหนักว่าการจัดกิจกรรมใดๆ ต้องกระทำอย่างมีสติ รู้ว่าตนเองทำอะไร เข้าแถว เดิน ยืน วิ่ง เล่น หรือเรียน ก็สามารถควบคุมตนเองได้ การส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้วยความดีพื้นฐาน 5 ประการ ส่งผลให้นักเรียนปฐมวัยโรงเรียนบ้านย่านตาขาว รู้จักคิดแยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม มีความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต มีจิตพอเพียงต่อต้านการทุจริต เป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม